สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับในช่วงของแรงกระท่าของทางช่องเฮงๆแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดมา ลงให้ศึกษากันมาลงให้ชมกัน อันนี้ก็สิเป็นเหรียญมังกรนั่งพานคันฉ่องดูดทรัพย์ ฟังแต่ชื่อก็เป็นมหามงคลแล้วครับคันฉ่องดูดทรัพย์ก็ดีเป็นทางของ ศาสตร์จีนถ้าผมจำบ่ผิดถ้า ถ้าผม ศึกษามาบ่ผิดก็จะเป็นทาง นี่นะครับ ดูดทรัพย์ส่วนมาก ทางจีนเพิ่นจะใช้ใช้คันฉ่องแล้วก็ไอ้ กันสิ่งบ่ดีออกไปดูดสิ่งดีๆเข้ามานี่นะครับ เอาครับเบิ่งเดี๋ยวผมใจเบิ่ง นี่ก็จะเป็นเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งที่ผม จองเข้ามาโอ้เหรียญนี่งามมากๆเลยครับเหรียญนี้ ซื้อว่าสวยงามมากๆ สวยงามเบิ่งงามมากๆเลย ลงยาขอบชมพู คุยพื้นดำโอ้โหสุดยอดเลย นี่แหละก็เป็นอีกหน้ากากทองแดงอีกครับ ถือว่ากำไรมากๆเลย ถ้าแม่นนั่น อันนี้ก็สิเป็นถ้าว่าบอกว่ามันสัตตะ เนื้อสัตตะ ถ้าผู้ใด หรือว่าซั่นก็เอาปากกาเพราะว่าผมก็บ่ได้เก่งทางเนื้อแล้วครับ ถ้าผู้ใดมีข้อมูลก็บอกก็ บอกกันได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้ากากทองแดงก็ถือว่ากำไรมากๆนะครับ อันนี้ก็สิเป็นเหรียญที่หนักหนักหนักเหรียญเหรียญเหรียญหนักมาก สวยงามข้างหลังก็สิเป็นเลขหนึ่งหก code number อันนี้ก็สิตอก โค้ดอีกตัวหนึ่ง ว่า แต่ละเหรียญแต่ละไอ้ แต่ละเหรียญแต่ละเนื้อเพิ่นสิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ บางอันก็สิตอก ไอ้คู่กันบางอันก็สิตอกคนละหม้องก็แล้วแต่เพิ่นสิตอกล่ะครับเพราะว่า มันสิเลือกไอ้จุด ตอกแบบคือๆกันมันก็บ่แม่นเพราะว่า เป็นตาดั้งเดิมมาแล้วล่ะครับสมัยหลวงปู่ทิมพู้นล่ะครับ บางเทื่อก็ตอกออกอ้อมบางเทื่อก็ตอกข้างตอกขอบแบบนี้นะครับ ว่าตามเห็นมาหลายผมเห็นมา อันนี้ก็สิเป็นหน้าเสือ หลังหน้าเสือ หลังหน้าเสือสิงสิงคู่ ยันสวยงาม อันนี้ก็สิเป็น ขอบหลังๆก็สิเป็นเส้นเป็นเส้นคล้ายๆแสง รัศมีเปล่งแสงพระ นี่แหละครับคล้ายๆชื่อว่า สร้างมาได้สวยงามมากๆครับบอกนี่เบิ่งยังไงก็บ่เบื่อครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผม ชอบมากๆที่ สร้าง ก็มีอีกมากมายหลายเหรียญที่ ลูกศิษย์ได้สร้าง ให้หลวงพ่อ ท่านได้ เสกได้มาให้ทุกคนได้ บูชาได้ไว้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนี้ ด้านหน้าก็เบิ่งจั่งใดก็งามมึงนี่ มอโอ้ยแฮงกล้องแฮงแบบจับนิ่งเลยแฮงงามคักนี่ มีพื้นสีดำนี่ราคาบ่บ่แม่นธรรมดาหรอกครับหน้ากากทองแดงอีกต่างหาก ถ้าหน้ากากไอ้ ทองคำนี่แม่นคักเลยถ้าหน้ากากทองคำนี่ หน้ากากเงินนี่ก็พอแห้งแล้ว นี่ถือว่าสวยงามมากๆเลย เมื่อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆว่าผมสิมี วัตถุมงคลของหลวงพ่อใดพระอาจารย์ใด ใน จังหวัดใดภาคใดมาให้เบิ่งก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับสวัสดีครับผม